สวัสดีครับ ทีมงานทุกๆท่านนะครับผม มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับผมก็ทริปวันนี้นะครับผมก็มีสินค้า เข้ามาอีก หนึ่งรายการนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเทอร์โม สวิตช์นะครับเทอร์โมสตัทสวิตช์ปรับอุณหภูมิของฝาหม้ออบลมร้อนนะครับฝาหม้ออบลมร้อนนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับผมก็เป็นรุ่นแกนยาวก็ประมาณสอง สองเซนนะครับแกนยาวก็ประมาณสองเซนตัวนี้จะเป็นรุ่นแกนอ้วนนะครับผมแกนอ้วน นะครับ ก็ตัวนี้ใช้กับหม้ออบที่ว่า ตอนนี้เราไม่สามารถระบุได้ว่าใช้ได้กับยี่ห้ออะไรบ้างนะครับผมเอาเป็นว่าเวลาสั่งซื้อนะครับเราก็จะคุยทางไลน์ก่อนนะครับหรือโทรสอบถามนะครับถ้าไม่มีไลน์นะครับก็คือเทคนิคในการสั่งซื้อนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ที่เจอปัญหาก็คือฝาหม้ออบมีหลายยี่ห้อมากเลยนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อ เราก็เลยไม่มีข้อมูลว่าใช้กับยี่ห้อไหนได้บ้างนะครับเอาเป็นว่า นะครับเราจะเทียบให้แบบนี้เลยนะครับก็คือวาง วางสวิตช์ให้อยู่ท่านี้นะครับแนวนี้เลยนะครับ แล้วก็บิดแกนเนี่ยไปทางขวาให้สุดนะครับบิดบิดบิดด้าน on นะครับบิดไปเนี่ย ถ้าเราบิดมาทางซ้ายนี่น่าจะเป็น off นะครับ นะครับบิดบิดท่านี้ก็ได้นะครับ เอาเป็น off ก็ได้นะครับแล้วก็เนี่ยแล้วก็ดู ไอ้ดูด้านด้านผ่าเนี่ยจะหันไปทางขวามือนะครับเดี๋ยวบิด off นะครับ นะครับ off ก็คือเหล็กตัวนี้มันจะมาชนกันนะครับเหล็กไอ้ตัวเนี้ยนะครับ นะครับ โอ้โหช่างไม่ตัดเล็บเลย ก็นี่นะครับนี่ไอ้แกนเนี้ยไอ้ก้าไอ้กระเดื่องเนี้ยต้องมาชนกับ ไอ้ก้านที่ว่าเวลาเรา off นะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เวลาอยู่ท่านี้ปุ๊บนะครับ ไอ้ด้านด้านผ่านี่จะหันไปทางขวามือนะครับไอ้ตัวนี้นะครับเป็นคุณลักษณะของตัวนี้นี่เลยนะครับ แต่ถ้าเราบิดไปขวาไอ้ไป off ไปสุดแล้วนะครับไอ้ด้านผ่าเนี่ยไปอยู่คนละทิศคนละมุมตัวนั้นจะใช้กันไม่ได้นะครับ ใช้กันไม่ได้ครับเวลาใส่ลูกบิด นะครับเวลาสวมลูกบิดลงไปตำแหน่งการปรับเลขการปรับองศามันจะไม่ตรงนะครับซึ่ง เราจะส่งงานซ่อมลูกค้าไม่ได้นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับเราลงไว้เป็น อี พี หนึ่ง แล้วกันนะครับ อี พี หนึ่ง นะครับนะครับเดี๋ยวถ้าเจออีกรุ่นหนึ่งที่ว่า รูปร่างเหมือนกันแต่ไอไอแกนผ่าตรงเนี้ยหันไปคนละทิศคนละทางแล้วก็จะมารีวิวใน อี พี สอง นะครับผมใน อะไรเทอร์โมสตัทสวิตช์นะครับฝาหม้ออบลมร้อนนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นของแท้เลยนะครับของแท้เลยนะครับก็เวลาเราบางทีเราสั่งซื้อเราดูตรงเนี้ยไม่ได้ดูตรงนี้ปุ๊บพอสั่งมาผิดนะครับบางร้านก็คงอะไรเปลี่ยนคืนไม่ได้นะครับผมก็นะครับผมตัวนี้นะครับผมราคาตัวละ สองร้อยบาทนะครับ ราคา สองร้อย บาทนะครับผมค่าจัดส่งแบบโอนเงิน ห้าสิบ บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง หกสิบห้า บาทนะครับผมตัวนี้ก็ สนใจนะครับผมก็ทักแชท add ไลน์นะครับหรือโทรสอบถามกันได้เลยนะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมตัวนี้ก็ สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับแต่ตัวนี้นะครับเราจะได้มาไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นบางช่วงที่อะไรขาดแล้วก็ขาดเป็น สามสี่ เดือนก็มีนะครับตัวนี้ก็มีลูกค้าก็ถามมาเยอะนะครับตัวนี้ก็ยังพอมีนะครับผมก็สนใจนะครับผมก็ทักแชท add ไลน์หรือโทรสอบถามกันได้เลยนะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมสนใจก็ทักแชท add ไลน์หรือโทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับเทอร์โมสตัทสวิตช์นะครับของฝาหม้ออบลมร้อนนะครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะวัดขนาดความอ้วนให้ด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับพอดีตกไปนิดนึงนะครับ เอาความอ้วนนะครับเพราะว่าแกนตัวนี้บางรุ่นมันบางยี่ห้อจะเป็นแกนผอมนะครับไอความเนี้ย อ้วนของแกนเนี่ยเราวัดด้านกลมนะครับอย่าไปวัดด้านแบนนะครับ ก็ประมาณเจ็ดมิลนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นแกนเล็กกว่านี้ก็จะเป็นห้ามิลนะครับจะเป็นแกนผอมไอตัวนี้เราเรียกรุ่นแกนอ้วนเนาะประมาณเจ็ดมิลนะครับนี่นะครับ ประมาณเจ็ดมิลนะครับแล้วก็ความยาวนะครับเพื่อความชัวร์ในการสั่ง ความยาวเราวัดจากโคนตรงนี้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณสอง สองสตมนะครับสองสตมสองเซนติเมตรนะครับผมโอเคนะครับทริปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ